สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งเครื่องปลูกมันนะครับ ที่หัวกะซื้อมาใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเครื่องปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้อง ตราง่าวเนาะครับ ได้มาจากร้านธงชัยนะครับ ในตัวอำเภอนะครับ ธงชัยการเกษตรครับ คูโบต้าธงชัยนะครับ อยู่ในตัวอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ได้มาราคา 85,000 พี่น้อง แต่ก่อนหน้านี้เขาเจ้าให้พรีออเดอร์ไหมครับ เปิดจองนะครับ ที่ 78,000 เนาะ บาดทีนี้นะ ก็ได้มาในราคา 85,000 โดยราคาที่มันอัปขึ้นนะครับ สูงขึ้นนะครับ มื้อวานนี้มีทั้งหมดสามเครื่องอยู่ร้านเขาเจ้าเกลี้ยงตับเลยครับ ออกไปในมื้อเดียวเลยนะครับ แย่งกันซื้อก็เลยก็ว่าได้นะครับผม มันก็เป็นเครื่องตัวนี้ เครื่องปลูกมัน มันก็เป็นเครื่องซ่อยทุ่นแรงนะครับ ลดขั้นตอนในการปลูกมันนะครับ ถ้าเกิดเป็นปลูกธรรมดาทั่วไปนี่ก็ต้องมาฝักมายำอิหยังซี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันก็สะดวกขึ้นมาโดยการมีแค่คนคนเดียวนะครับ นั่งป้อนแล้วผู้หนึ่งก็ขับไปนะครับ ตัวเครื่องปลูกเนี่ยก็จะประกอบด้วยผานทางหน้านะครับ ผานนี่ก็เป็นตัวยกร่องนะครับ ยกร่องแล้วก็จะมีหม่องใส่ปุ๋ยนะครับ ตรงนี้เนาะ หม่องใส่ปุ๋ยนะครับ สามารถใส่ได้ 50 กิโลครับพี่น้อง ระหว่างที่เขาวิ่งไปเนี่ย มันก็จะมีปุ๋ยหยอดลงข้างล่างได้นะครับ ก็กลไกของเขาก็เฮ็ดมาดีอยู่ครับ เขาก็รับประกันโน่นนั่นนี่พู้นละต่างๆ นะครับ ก็พวกยางปั่นยางหยังที่ผมจับว่างหั้นนี่ก็เขาก็บอกว่าเป็นยางมีคุณภาพดี คุณภาพสูงนะครับ ลดการบ่ให้ดูกมันหรือว่าตามันเราแตกนั่นแหมครับ เขาเจ้าก็ว่าก็เว้ามาดีอยู่นะครับ ก็ตรงอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้คือใหม่เบิดเลยนะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดมาดีอยู่ครับ จากการตรวจสอบสภาพของตัวของเครื่องปลูกมันในครั้งนี้นะครับ ก็เฮาก็แค่เอาท่อนมันขึ้นทางเทิงตรงอันนี้ซื่อๆ นะครับ เอาพักไว้นะครับ ผู้หนึ่งก็นั่งอยู่แท่นไม้นะครับ ทางหลังหม่องใส่ปุ๋ยนี่นะครับ ก็นั่งก็หยอดลงหม่องเป็นพลาสติก PVC นะครับ ตัวสีฟ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ หย่อนลงต่อกันต่อกัน มันก็สิตัดปัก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 ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะถ่ายมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง แต่มื้อนี้พามาชมนะครับ สมาชิกใหม่ของบ้านนะครับผม เป็นเครื่องปลูกมันนะครับ ช่วยลดขั้นตอนการปลูกนะครับ ตราง่าวนะครับผม ได้มาในราคา 85,000 ครับพี่น้อง กะพามาชมครับผม นี่ครับ กะโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาพาไปปลูกครับพี่น้อง มื้อนี้มาพามาเบิ่งซื่อๆ เนาะครับเนาะ ครับ คือเก่าเนาะครับ มื้อนี้กะถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่อง A&N Channel ให้คือเก่าเด้อครับผมเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีศรีสุข
กดเลย กดเลย